ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ตอนเด็กๆเราจะมีความสุขมากกว่าเราตอนโต คือตอนเด็กๆเราจะไม่คิดอะไร เพราะว่าเราแบบตัวเราของเราตัวตนของตน ตัวกูของกู อะไรเงี้ยมันยังไม่เยอะมากแบบที่ท่านพุทธทาสพูดนะคะ แล้วมันก็ทำให้เราแบบ ยังไม่ ทุกข์มากเท่าไหร่ แต่พอเรายิ่งโต แล้วเราก็ยึดว่ามีทุกอย่างเป็นของเราอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราทุกข์มากขึ้น แต่ ก็มีวิธีที่ทำให้เป็นเคล็ดลับในการทำให้เรามีตัวตนนะ ยังมีตัวตนมีของมีทุกอย่างได้ แต่ว่าจะไม่ทุกข์ ก็คือการปล่อยวาง มี ทรัพย์สมบัติได้ แต่ว่า เมื่อทรัพย์สมบัติมันหายไปก็ต้องปล่อยวาง เพราะว่าทุกสิ่งมันมาแล้วมันก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทำเหมือนให้เราเป็นจิตใจเหมือนเด็กทารกอ่ะ คือ เรามีโลกที่มีตัวตน แต่ว่าถ้าตัวตนเหล่านั้นมันบังเอิญหายไป ทรัพย์สินชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศทุกอย่าง บังเอิญมันหายไปแล้วมันจะต้องหายไปแน่ๆค่ะในวันหนึ่ง เราก็จะต้องทำตัวให้เป็นเด็กทารกให้ได้ก็คือปล่อยวางช่าง มันอะไรเงี้ยไม่เป็นไรอะไรเงี้ย